Yeah, yeah, come on. Let's go. Yeah. Let's go. Let's go. Do visa.
นี่พอหรอกน้องชายตู้ที่เก็บกันนานอยู่อะ
อะไรนะ
ไปถุงข้างล่างก่อนอะตู้ธรรมดา
นี่นะตู้นี่คือตู้ธรรมดาใช่ไหม
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
โอ้
สุ่มตู้ธรรมดาก่อน
ไอ้เหี้ยเอา
แล้วก็
เอาแต่กูดูไม่ออกเลยว่าแบบตู้อะไรไป
ยกเลย
สองทีนะกดไปสองทีได้เลย
เป็นไรพี่ได้นู่นการันตีเลยของพี่ห้ามีห้าการันตีรอบแรกเฮ้ยมาว่ะมาแล้ว
<laughs> ตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่มีหูแล้วก็มีขนเนี่ย
ระวังเจออาวุธแล้วจะระวังนะ <laughs> กูได้ไปชิ้นหนึ่งกูหน้าเหวอเลย
อาวุธเหรอ ขอเป็นอาวุธที่ตัวที่มีอยู่แล้วกันนะ
ไม่
번거로운 일은 내 게 맡겨.
อุ้ย นี่ได้อยู่
ไอตัวนี้ธาตุไฟ
ธาตุไฟ
เล่นคู่กับหมีตัวนี้
มีแล้วก็ไอ้สามนี้หมดแล้วมั้ง
มาเลยไอ้น้องพี่จะสุ่มแล้วชูแขนขึ้นเบล
โชว์ขึ้นไม่ได้เปิดกล้อง
อย่าลืมหมี
<laughs> กูอยู่ทำไมเนี่ย
<laughs> มีหนึ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูไปกดสุ่มตู้กันไอ้ตู้เอ็กซ์ซีชิบหายแล้ว <laughs> บึ้ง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 เกลือเลยเฮ้ยมีเอสมาพี่มง
เฮ้ยเกินไปน้องชายระวังหลุดเลทนะไปเลยไปเลยไปเลย
<laughs> หลุดเหรียญไม่เป็นไร
ไม่หลุดไม่หลุด
ถ้าหลุดเหรียญแต่ว่าตู้หน้าการันตีใช่ไหม
แบบนก ไม่รู้อ่ะจ่ายแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ตามหลักของโฮโย As long as you all but the same. Yeah, yeah, come on. Let's go. Yeah. Let's go. Let's go. Do visa. Go.
아무리
นี่ไงหน้าตู้เลย
제 꼬리는 만 질 수 없어 요.
ตึงเจ๊ ไปเฮียสิบโลเลยสิบโลแรกเอาเลยน้องชาย
แปลกๆแล้วเกมนี้มึงอยากให้กูเล่นขนาดนั้นเลยเหรอวะกูไม่ได้เอาจริงว่าเกมนี้ผมแค่จะมาชิมมันเฉยๆทำไงดีวะ
น้องกูไม่ตึงตัวตึงกูแย่เลย
ผมแค่จะมาชิมเฉยๆเชิฟ
ผมเป็นเชฟเอเชีย ค่อนข้างจะร้อนเชฟเอเชียเลย